ใช้งานจริง สภาพถนนจริงในระยะทาง
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับซิ่วหลันนะคะวันนี้ซิ่วหลันเปิดกล้องครั้งที่ 2
123.7 กิโลเมตรเส้นทางจากสุโขทัยถึงตาก ซึ่งวัดผลอย่างโปร่งใสโดยมีสื่อมวลชนและคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิเป็นสักขีพยานในการตัดสิน
แต่คลิปนี้ไม่ลบแล้วกว่า คือก็ไม่รู้จะห่วงไปทำไมละหน้าตัวเองไม่สวยก็ช่างหัวแม่งเถอะ
เพื่อพิสูจน์สมรรถนะความประหยัดน้ำมันของเครื่องยนต์ Common Rail Generation ล่าสุด
มา ครั้งนี้ก็จะมาเล่นต่อ
TB Efficient Boost ซึ่งใช้ใน Hilux Revo เป็นรุ่นแรก
จากครั้งที่แล้วเพราะ part นี้เป็น part 4 part ที่แล้วเป็น part 3ถูกอีกจะพูดทำไม
นอกจากนี้ยังสามารถติดตามความเคลื่อนไหวกิจกรรมคาราวานของ Hilux Revo ในคลิปต่อๆไปได้ทาง Facebook Hilux Revo Thailand
เนาะ ก็ครั้งที่แล้วก็ไป ขุดเหมืองลงไปถึง bedrock ก็ยังไม่เจออะไร เลย มีเสียงรบกวนขออภัยค่ะ คลิปนี้ทำฟา ดองมานานละ
ขอเชิญผู้มีจิต ร่วมบริจาคสมทบทุนสร้างอาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษา
ลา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 
สิริราช เพราะการให้ของท่านก็เปรียบเสมือนการได้เป็นส่วนหนึ่งของการ
แป๊บหนึ่งอย่าบัง อย่าบังเลยนะเธอโอ้โอ้นิ้วอะ นิ้ว
ดิฉันเป็นคนโชคดี
ไอ้
ได้สิ่งที่ตัวเองชอบ
แป๊บหนึ่งนะคะ โอ้ยมานี่มานี่มาอยู่
เป็นเจ้าของ Isuzu Mu X เนี่ยชอบมาก
ฝั่งนี้
ที่ทำให้เราสมประสงค์ให้เราเป็นเราได้ถึงที่สุดจริงๆ
เดี๋ยวขอไปหาที่ที่ มัน กับการทำฟาร์มของเราก่อน เนาะ
และ
สวัสดีค่ะกลับมากันต่อนะคะถุยจะพูดสวัสดีทำไม ก็ได้เจอแล้ว ก็ซีดมาด้วย2 เม็ด เพื่ออะไรไม่รู้ เตอเตอเตอ เอ๊ะ กันไกร อยู่ไหน กันเจอ กันไกร เจ็บปึ๊บปึ๊บหนา โอ้ย ก็ เอ้า หมดอีก ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาตัวนี้ปึ๊บปึ๊บ โอ้ย
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นที่บริเวณถนนสายบ้านพร้าวนครไทยอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นรถเก๋งยานยนต์มีผู้ได้รับบาดเจ็บคือนางสาววราพรคำนาพึงอายุ นักเรียนโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในอำเภอนครไทยอาการสาหัสเลยทีเดียวค่ะ กู้ภัยนะคะช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จ นครไทย แล้วก็จากนั้นแพทย์ก็ส่งต่อรักษาตัวที่โรง
ตัด เลิก เอาเห็นอยู่เอานี่ไง
คันที่เกิดเหตุนะคะเป็น
โอ้
นั่นก็คือพระสมหมายซึ่งเป็นพระลูกวัดแห่งหนึ่งในตำบลนาบัวอำเภอนครไทย
อยู่ตรง นี้แหละมั้ง อยู่นั่นแหละ
ก่อนเกิดเหตุได้ขับรถมาด้วยความเร็วสูงจากตำบลบ้านพร้าวมุ่ง หน้านครไทยคาดว่าน่าจะเดินทางไปรับกิจนิมนต์ในพื้น
ช่างมันเถอะมันไม่บังนี่ บวก วงเล็บมั้งนะ
หมายก็อ้างว่ามองไม่เห็นว่ามีรถ
เตออา
ที่กำลังขี่อยู่ริมถนนเนี่ยนะคะ
ไก่
เป็นเหตุให้นางสาววราพรได้รับบาดเจ็บดังกล่าว
ผมชื่อ
ด้วยนะคะสำหรับช่วง
ชื่ออะไรวะ
เตือนกันเป็นประจำแล้วก็
ผมชื่อ โมเม่ครับ
เตือน
นี่โมเม่มันนี่มา
เสียทั้งทรัพย์สินแล้ว
โมเม่ โมเม่
เข้าสู่ช่วงวันที่ 29 ธันวาคม
โมเม่ โมเม่
มาใช้คาถาง่ายๆแบบ
ถุย เออ สวัสดีครับ ผมชื่อโมเม่นะครับ
สามมอมีมอเมามอหมวกแล้วก็มอมอ
มานี่มา โมเม่โมเม่โมเม่เดินลงมา โอ้ยบัง
แล้วก็มอมอคือ เราต้องอะไรนะเนี่ย
มามาโมเม่ โมโอโมพลัส
เพราะว่าถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปดูสถิติเนี่ยอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจาก
ไป ไป
เยอะสุด เยอะสุดแล้วก็เกิดมาจากการมึนเมา
ลง
สามมอไปเรียบร้อยแล้วสองขออีกนิดหนึ่ง สองขอใบขับขี่แล้วก็ขอเข็มขัดคือใบขับขี่ต้องพกไว้แล้วก็เข็มขัดนิรภัยส่วนหนึ่งรอนั่นคือรถเร็วไม่ขับ นั่นเองนะครับ
เร็วไม่ขับ
นี้ไว้หน้าสามมอ
เร็วไม่ขับ
หนึ่งรอ
ค่ะแล้วก็ในช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้หากพบว่ามีเหตุฉุกเฉินอะไรนะคะหรือว่าพบว่าเกิดอุบัติเหตุตรงไหนอย่าลืมสายด่วนนะคะ 1669
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ 1669
สำหรับใน
ศูนย์การแพทย์ฉุกเฉิน
โตแล้วที่ปลูก วันพันนี้ก็โตไปแล้ว
นึงว่าโทรฟรีแต่อย่าโทรเล่นนะคะ
โอ้ย
อย่าโทรป่วนเพราะ ว่าจังหวัดนี้นะคะเหมือนจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยมีแค่3คู่สายแต่เขาบอกว่าสถิติเนี่ยโทรป่วนไปแล้ว2คู่สายเหลือเพียงแค่คู่สายเดียวเท่านั้นนะคะที่จะสามารถเข้าไปช่วยเหลือสำหรับคนที่เจ็บป่วยฉุกเฉิน
แอปให้ดูหน่อยเนาะ
ได้
4 นาที 5 นาทีโอ้ my god โอเค ก็ถ้านี่มาปุ๊บก็หา พวกนี้มาก็จบไปละ
เพื่อความปลอดภัย
บายค่ะ
รัฐบาลมาเน้นย้ำว่าสำหรับ
บ๊ายบาย
ตอนนี้เขาบูรณาการทำงานเป็นทีมค่ะทหารตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครอง
ใช่ฝ่ายปกครอง